ติดเฮเฉย <laughs> พูดผิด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  อะไรเดี๋ยว <laughs> ตลกตัวเองวะ ไม่ไม่สำเนียงมันออกอย่างนั้นจริงๆนะ จองจองบันยัง โอเคจองบันยัง อืม ชื่อยังจำไม่ได้ค่ะ
อยากได้น้องมาเป็นแฟนสิให้สู่ขอและกี่หมื่นแสนเงินบ่มีเอาอ้ายไปแทนสิได้บ่น้อง
ที่ พี่รักแท้เอ้ยไม่ใช่พี่พี่รักแท้ก็ไม่ใช่ คนที่คุณไม่รู้ว่าใครหรือเปล่าวะ ไม่ก็พี่มุก พี่มุกเหรอ พี่มุกเหรอคะ อยากแกล้งงอมดีแล้วตัวเองเปลี่ยนชื่อแล้วรูปก็ไม่มีแล้วก็ว่าเขา อืม พี่สมพงษ์ไม่ใช่พี่สมพงษ์พี่สมพงษ์ยุทธใหญ่กว่านี้ โอเคเอามี เอ้ยโอเคโอเคเลยเลย
ဒီညတော့ကောင်းမ လေး
เดี๋ยวจบไปนี้ก็เปิดเพลงไทยใหญ่ให้นะ
တန်စင် လေးနဲ့အိပ် ဖို့ ရာ
วันนี้ก็มาเปิดเพลงให้ฟัง
ဂီတာ လေးတလေး ကို ထလို့လာမင်းလေး
นั่นแหละ ก็พูดคุยกัน อะไรเอามันไม่ออกอ่ะเขาอ่านอะไรวะเขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไรอะอะไรๆเนี่ยคนล่าสุดอะ
လေး နဲ့ ဒီတ ချင်းလေးခံစားပေးပါ ကောင်မလေးတွေ့ကိုရေးထားတာမင်းလေးပွင့်တော့ကောင်မလေးရဲ့အိမ်ဖြစ်နေမှာလေဒီလေးနဲ့ကိုတချီတာဖေးကြလို့စိတ်ဆိုးနေလားမင်းလေးပြောကူအောင်
ดีค่ะสุดสวยสวัสดีค่ะราชาแป้งสวัสดีค่ะใช่แล้วพี่เอง
တရား လုံး လေး ဆိုနေ အောင် ပါ တန် စင်ကြီးဒီချက်တော့တောင်းမနေကလေးတစ်ချင် လေးလာတဲ့ချလို့ပါကွာ
เขาให้เปิดเพลงเอ็นด
မြေ တဲ့မင်းလေးတွေ့ပါကလေးယာ။
ู